สวัสดีครับ วันนี้ผมมาแชร์ประสบการณ์การซ่อมเรือนไมล์ รถกระบะเชฟ โคโลราโด สองจุดห้า CTi อาการเสียคือ เข็มไมล์ครับผม เข็มไมล์ไม่ขึ้น เข็มวัดความร้อนไม่ขึ้นครับผม ส่วนเข็มวัดระดับน้ำมัน ขึ้นบางครั้งก็ไม่ขึ้นครับผม ส่วนวัดรอบขึ้นปกติครับผม ที่ไม่ขึ้นหลักๆเลยก็คือ ความเร็วของเข็มไมล์ วัดความร้อน อันนี้ขึ้นบ้างไม่ขึ้นบ้างก็ว่าได้ครับผม ตัววัดน้ำมัน มา รับชมกันเลยครับผม ผม ซ่อมเองเบื้องต้นนะครับ เป็นรถของญาติครับผม ขั้นแรกเลยก็ต้องถอดฝา ฝาคอนโซลนี้ออกก่อนนะครับ แต่ผมจะถอดฝานี้ออกก่อนครับ เพื่อให้มี พื้นที่ จะถอดฝานี้ออกก่อนเพื่อให้มีพื้นที่เพิ่มมากขึ้นครับผม มีน็อตสามตัวครับผม ครับ ล็อกก็จะอยู่ประมาณนี้ครับ ฝาชุดนี้ก็จะหลุดออกมาครับผม จากนั้นก็ต้องดึง ดึงดึงนะครับผม ก็จะมีล็อก ล็อกอยู่ประมาณช่วงประมาณแบบนี้ครับ ข้างในครับ ถ้าเราดึงไม่ออกก็ต้องมีอะไรช่วยงัดแงะนะครับ ระวังเป็นรอยด้วยนะครับ ครับ จะเป็นล็อก ลักษณะ แบบนี้ครับ ตรงนี้โป้งผมนี่ครับ ก็จะหลุดออกมา ครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ตัวล็อกตัวนี้หลุดคาครับผม ครับ ตัวนี้หลุดคาครับ ผมก็จะมาใส่ หลุดออกมาแล้ว ทีนี้ก็จะเป็นน็อตครับผม หนึ่งตัว สองตัว สามตัว น็อตสามตัวนะครับผม น็อตเกลียวปล่อยครับผม จากนั้นก็ดึงออกมาได้เลยครับผม ครบ น็อตสามถอนน็อตสามตัวแล้วก็เราก็ถอดออกมาเลยครับ ดึงออกมาเลยครับ เดี๋ยวผมจะดูว่ามีแจ็คเสียบ connector อยู่กี่จุด กี่อันครับผม มี connector อยู่หนึ่ง สอง มี connector อยู่สองจุดครับผม ครับจุดที่หนึ่งครับผม connector แจ็ค connector จุดที่หนึ่งบีบบีบเข้านิ้วชี้กับนิ้วโป้งบีบเข้าแล้วก็ดึงออกเลยครับ หนึ่งนะครับ นี่ตัวนี้ตัวที่สองครับผม บีบแล้วก็ดึง สองนะครับ แล้วก็ จะหลุดออกมาแล้ว อ่าแต่ทีนี้ ไปนั่งรื้อดูเลยครับว่า มีอะไร เสียหายบ้างมีอะไร ตะกั่วร่อนหรือเปล่า สาย connector เป็นอย่างไรบ้าง ก็ยังดูใหม่อยู่ครับผม แจ็คข้างในครับผม ไม่ขึ้นคราบ ขี้เกลืออะไรครับผม ฝั่ง ตัวผู้แล้วครับ ก็ยังดูใหม่อยู่ครับผม ฝั่ง เต้าเสียบเต้ารับก็ยังดูใหม่อยู่ครับผมเดี๋ยวไปทำ ไปรื้อดูข้างในเลยครับผม จุดที่ระวังส่วนที่ระวังให้ระวังตรงนี้นะครับ ระวังจะหักครับผม